สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้นะผมจะมาแนะนำเกี่ยวกับฟังก์ชันพื้นฐานของสำหรับ Excel นะครับ เพื่อจะเป็นเทคนิคในการนำไปใช้ให้เกิดประโยชน์นะครับ นำเสนอในเรื่องของการใช้ข้อมูลเรื่องของ กลุ่มของข้อมูลหรือ Name range นะครับ ซึ่งการกำหนดกลุ่มข้อมูลหรือ Name range เนี่ยจะช่วยป้องกันข้อผิดพลาดที่อาจเกิดจาก การอ้างอิงตำแหน่งเซลล์ผิดพลาด และทำให้ง่ายในการอ้างอิงถึงตำแหน่งหรือกลุ่มของเซลล์ มีข้อดีก็คือ สามารถทำความเข้าใจกับการทำงานของสูตรการคำนวณได้ง่ายขึ้นนะครับ สามารถทำให้จดจำกลุ่มของเซลล์ง่ายขึ้น การจำตำแหน่งอ้างอิงถึงเซลล์ต่างๆ แล้วยังสามารถเคลื่อนที่ไปยังเซลล์ที่ตั้งใจไว้ได้อย่างรวดเร็วนะครับ ทีนี้ข้อกำหนดของการใช้ Name range หรือกลุ่มของข้อมูลก็คือ ในการกำหนดชื่อของ Name range เนี่ยห้ามมีอักษรอื่นนะใช้ได้แต่เป็นตัวชื่อหรือ underscore ตัวอักษรหรือ underscore เท่านั้นนะครับ การใช้ตัวอักษรตัวเล็กตัวใหญ่นี่ไม่แตกต่างกันครับใช้ได้ ห้ามใช้ ตำแหน่งของเซลล์เช่นคำว่า A1 G1 S2
แป๊บแป๊บแป๊บ
S22 อันนี้มาตั้งชื่อเป็น ชื่อของ
ไอ
Name range นะครับ
ไม้ทั้งหมดอยู่ในบ้านนะ
ใช้
เขียนป้ายบอกไปแล้วว่า
ชื่อเป็นภาษาอังกฤษหรือภาษาไทยก็ได้นะครับ ทีนี้เรามาลองดูวิธีการสร้าง Name range กันนะครับ ซึ่งจะมี 3 วิธี นะครับ สมมุติว่าเราต้องการจะสร้างกลุ่มของข้อมูลที่ชื่อว่า score นะครับ
โดนขัง GK
เราก็เลือกกลุ่มของข้อมูลนะครับ เสร็จแล้วเราก็กดตรง Formula เลือก define name นะครับ
มีแต่อยู่ข้างล่าง
เราก็ใส่ชื่อลงไป
ไอ้ผมให้ผมเอาให้ประดับผมเอาให้หมดอะ
ในที่นี้ เช่น score
พี่ต้องมี texture pack ดิผมมี texture pack ของทะลุอะ
ตอนนี้มันบอกว่าเห็นไหมครับว่า
เห็นแร่ทุกอย่าง
มีอยู่แล้ว ชื่อสกอร์นี้มีอยู่แล้ว เดี๋ยวขออนุญาตไปลบ ข้อมูลเดิมก่อนนะครับ
ต้องหาจากหมู่บ้านพีซี มีเดี๋ยวผมจัดให้
ก็เดี๋ยวสอนวิธีลบไปเลยนะครับ มีสกอร์อยู่แล้วนะครับ เราลบไปก่อน
โอ้โหของร่อยหรอมากเลย
เอาใหม่นะครับ เราจะสร้าง Name range ปุ๊บ เลือกกลุ่มข้อมูล เราก็เลือก define name นะโดย default มันจะใช้ตัว header เนี่ยมาเป็นตัวชื่อให้นะครับถ้าเราไม่อยากเปลี่ยนเราก็ใส่ไปเลยเป็นสกอร์หรือถ้าเราอยากจะเปลี่ยนก็ได้นะครับ ก็เปลี่ยนตามที่เราต้องการ ในที่นี้ก็ชื่อว่า score นะครับ นี่คือวิธีที่ 1 คือเราก็จะได้ Name range ที่เป็นว่า score แล้ว ถ้าเราเลือกกลุ่มของข้อมูลอีกครั้งหนึ่ง ตรงนี้มันก็จะขึ้นว่าเป็น score นะครับ วิธีที่ 2 เดี๋ยวขออนุญาตลบกลุ่มของข้อมูล
กินไม่ได้กินก่อน
score เมื่อกี้ออกไปก่อนนะครับ กดลบ โอเค เลือกกลุ่มของข้อมูลเช่นเคยนะครับ แล้วก็กด Name Manager นะครับ เลือก New ก็เหมือนกับเมื่อกี้นะครับ ก็คือเราจะได้กลุ่มข้อมูลที่ชื่อว่า Score ก็เลือกลงไป ก็จะมีกลุ่มของข้อมูล Score ขึ้นมา ในที่นี้สามารถเลือกได้ สมมุติว่าเราอยู่ตำแหน่งอื่น แล้วเราอยากต้องการมาที่ Score เราก็เลือก Score มันก็จะมาโฟกัสที่เซลล์ที่เราต้องการนะครับ ขออนุญาตลบอีกทีนึง โอเคครับ สมมุติว่าเราเลือกอีกครั้งหนึ่งนะครับ วิธีที่3ก็คือใส่ลงไปเลยตรงนี้นะครับ score enter ก็ได้ name range score เช่นเดียวกัน เห็นไหมครับ สรุปว่าเรามีวิธีการสร้าง name range 3 วิธี คือเลือกกลุ่มของข้อมูล เลือก define name หรือเลือก name manager แล้วเลือก new หรือเลือกกลุ่มข้อมูลแล้วก็ใส่ชื่อลงไปเลย เรามีวิธีสร้าง name range ได้ 3 วิธีนะครับ ทีนี้เราเอาไปใช้งานยังไง อันดับแรกเลยครับ เรายกตัวอย่างเช่น เราจะหาค่า max ของ name range นะครับ ของ score เราก็ใส่สูตรลงไป เท่ากับ max ใส่สูตรลงไป กด tab ทีนี้ในที่นี้เราจะใช้คำว่า score ใช่ไหมเราก็กดตัว S มันจะขึ้นตัว define name ขึ้นมาให้ว่าโอเค เราเคยเก็บค่ากลุ่มของข้อมูลไว้ชื่อ score เราก็เลือกไปเลยนะครับ enter เห็นไหมครับ จะได้ 98 ก็คือจำนวนที่มากที่สุดของ range name range ชุดนี้นะครับ ของกลุ่มข้อมูลชุดนี้ ก็คือ 98 นะครับ สมมุติว่าเราเปลี่ยนข้อมูลตรงนี้เป็น 100 ปุ๊บนะครับ ตัวนี้ก็จะเปลี่ยนไปนะเป็น 100 นะครับ วิธีที่ 2 ที่เราจะใช้ก็คือเหมือนเดิมครับ
เฮ้ย
สมมุติเราจะหาค่า min เราก็ใส่สูตรลงไปเท่ากับ min นะครับ min แล้วกด F3 นะครับ มันจะขึ้นตัวกลุ่มของข้อมูลที่เราตั้งชื่อไว้มาให้ทั้งหมด เราก็เลือกกลุ่มข้อมูลนั้น enter เห็นไหมครับ ค่า min คือ 75 นะครับ เราก็มีวิธีการที่จะใช้ name range ได้อย่างนี้นะครับ คือใส่สูตรลงไปนะครับ average ก็เหมือนกันนะครับ average กดแท็บนะครับ v
เออมีชาวนานอนอยู่ด้วย
เท่ากับ average นะครับ average ปึ้ง กดแท็บแล้วก็กด name range ที่เราต้องการ เช่น score นะครับ กดตัว S กดแท็บ enter
เอาไปเอาไปไป
ก็จะเป็นค่าที่เราได้แล้วนะครับว่า score เท่าไหร่ name range เท่าไหร่ ทีนี้เราสามารถจะมาแก้ไขข้อมูลของ name range ได้เหมือนกันนะครับว่า
อ๋อ
Name range ที่เรา มีอยู่นะครับ เราก็สามารถเลือกขอบกลุ่มข้อมูลได้ว่า เช่นตอนนี้มันมีค่า max คือ
อ่าอ่าอ่า
100 ใช่ไหมครับ สมมุติว่าเราแก้ตัวนี้ก่อนนะครับ เป็น 40 เห็นไหมครับ ค่า max ค่า min ก็เปลี่ยนไปถูกไหมครับ average ก็เปลี่ยนไป ถ้าสมมุติว่าเราใส่ตรงนี้เป็น 100 มันก็จะเปลี่ยนตามถูกไหมครับ ค่า max ค่า min ตามที่สกอร์
รื้อหน้าต่าง
ที่เรากำหนดกลุ่มของข้อมูลไว้ ทีนี้ เราต้องการจะแก้ไขกลุ่มข้อมูลได้ไหมครับ ก็ทำได้ถ้ากดไปที่ Name Manager นะครับ ที่สกอร์เนี่ย เห็นไหมครับ ตรงนี้มันจะมีให้เรากำหนด range ของข้อมูล หรือกลุ่มของข้อมูลว่าเท่าไหร่ สมมุติว่าเราเปลี่ยนสกอร์ Name range เป็นแค่ ส่วนนี้นะครับ เราก็กดตรงนี้เลือกแค่ตรงนี้นะครับ
ไม่มีที่ซ่อมด้วยเอาเก็บที่ซ่อมไป
Enter เห็นไหมครับ แสดงว่า Name range มัน max มันไม่ใช่ 100 แล้ว มันกลายเป็น 91 เพราะเราเปลี่ยนสกอร์ไปเป็นแค่ range แค่เมื่อกี้นี้ครับ
ใครมันรื้อบ้านสีเกลี้ยงเลยวะเนี่ย
นะครับ ตรงนี้คือมันอยู่แค่ i 3ถึง i 8นะครับ มันก็จะอยู่แค่ 91 ตรงนี้นะครับ มันไม่ได้คุมไปถึงข้างล่าง เพราะนั้นตัวเลขก็จะเปลี่ยนไป การคำนวณก็จะเปลี่ยนไป เห็นไหมครับ การใช้ Name range หรือกลุ่มของข้อมูล ทำให้เรามีประโยชน์มาก สามารถ reference ข้อมูลได้ด้วย การใช้ชื่อนะครับ เอาไปคำนวณต่างๆ ได้อย่างมากมาย ครับ เป็นไงบ้างครับ ก็หวังว่าการแนะนำเทคนิคของ Excel สำหรับวันนี้คงจะมีประโยชน์กับท่าน
รื้อบ้านแม่งหมดเลยพวกเนี้ย
ผู้ได้ชมนะครับ แล้วเดี๋ยวไว้ มาดูเทคนิคใหม่ๆกันในคลิปหน้านะครับ สำหรับวันนี้ ขอบคุณมากครับ อย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะครับ